แป๊บ
ออกมาไอ้ไก่
มา
ไหนสวัสดีครับวันนี้เออมาพบกันในช่องฮาวนะครับ ใช่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองเดือนใกล้จะสามเดือนแล้วนะครับ ผมก็เลยแบบ
เออไม่ขี้เกียจครับ
ก็เลยแบบ จะกลับมาลงคลิปบ้าง อันนี้ที่ผมคุยอยู่ก็เป็นในปังนะครับ คือวันเนี้ยผมจะมาสอนแบบรับเอ่อ Nitro ฟรีนะครับสามเดือนเออ ก็แบบไอ้ปังปังเนี่ยนะไอ้นี่คือหน้าจอเพื่อนผมนะครับ คือผมเพิ่งรับมาเมื่อกี้เลย ใช่แต่ไม่ต้องเปิดหรอกอ่ะ ไหนปังปังลองเปิดหน้าจอดิ ไหนไม่ไม่ต้องเข้าไปที่
อะไร
Discord ก่อนเข้าไปที่ Discord เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ลิงก์ลิงก์ให้นะครับ ไปกดกดเข้าลิงก์ที่กูให้อะ เวลาเข้า <laughs> ไม่ไม่ไม่
แล้วแดกเหี้ย
ไม่ไม่ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปโหลดเอ่ออะไรนะปังมันคืออะไรวะ
อ่า เอ่อ เอ่ออะไรสักอย่างเนี่ย
เออนั่นแหละอะไรสักอย่างหนึงนั่นแหละครับคือแบบคือแบบไอเนี่ยเขาแจกในในในโตฟรีนะครับสามเดือน
สตรีซีรีส์อ่ะสตรีซีรีส์อ่ะ
เออเออเออนั่นแหละสักอย่างไปดาวน์โหลด ดาวน์โหลดดิ รออะไรอ่ะน้องดาวน์โหลดดิ
ไปใจเย็นดิ
อุ้ยโอเคครับ
อืม เอาอินเลยไหม
ฮะ
register กันนะสมัครรหัสไหม
พอเนี่ยครับเราเราเรากดดาวน์โหลดไว้นะครับก็เดี๋ยวเรารอนะครับระหว่างที่เรารอแล้วก็สมัครเออสมัครบัญชีไว้เลยเลยก็ได้นะครับไปสมัครบัญชีบัง ทำตามในคลิปเลยก็ได้นะครับใช่ครับเพราะว่ามันเนี่ยเป็นหนูทดลองนะครับผมสอนเพื่อนทำอ่ะเออ มันโหลดเสร็จแล้วอ่ะอย่าคอมแม่งแรง สมัครได้ปะสมัครรหัสได้ปะ วิอะไรอ่ะ ปัง
จะระเบิดไหม
<laughs> ไม่ระเบิดฮัลโหล เราเราต้องรีบพาเขาทำเร็วๆนะเว้ย ไม่
เขาบอกว่าสอนเร็วเหี้ย
ไม่เขาเขาจะงงหรือเปล่าวะที่เราพูดอะ ช่างมันเถอะถ้าถ้าถ้างงก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมบอก
มีอะไรก็เข้ามา
เข้ามาในอีเมลของเรานะครับที่เราใส่เอาไว้เพื่อที่จะสมัคร
ก็ verify
เออ modify ไว้ อะไรอะ
ปั่นหมอสเต็ป
เยี่ยมเฮ้ยนายนายนายโหลดเสร็จแล้วนายนายก็เข้าไปนี่ก่อนดิ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยแถบล่างขึ้นอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย เอ้ย
เฮ้ยมึงจะกดเข้านี่ทำไมอ่ะ เออ
แม่แถบข้างล่างไม่หาย
อ๋อโอเคโอเค
มึงเข้าไปเซ็นเซอร์แล้ว
โอเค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 ไม่ตัดไม่ตัด
ตัดตัดเอา แต่ก็ไม่ตัด แล้วกูเข้าไงเนี่ย
ก็กดสิกดจิ้มไปเออนี่นะครับเราก็รอมันดาวน์โหลดนะครับรอแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งเอ้ยปังปังเดี๋ยวกูโอนตังคืน
วิ มันโยกไปมาไม่ได้หรอวะ
ฮะ
เออ
อะไรนะ
เออไม่มีอะไร
เจ๊อยากเล่นพีบีเถื่อนแล้ว
มันมีมันมีนี่ หัวจื้อเลยอ่ะ
หัวตื้อไต่เล่นไหนอะ
มันไม่มีไต่แล่นมันไม่มีไต่แล่นน่ะ
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคไปไอไอไออะไรสักอย่างหนึ่งอะ กดไป
ไอไออะอะอะไรเนี่ย
รอรอเน็กรอเน็ก
นี่นี่คืออะไร เหี้ย
สี่สิบบาท
มันเอาลง
เฮีย เวลากำลังเวลากำลังเวลากำลังซึมซับนะ
มันเอาลงเครื่อง ไม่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 มันไม่ใช่เวลาด้วยมันมันคือเครื่องเครื่องเครื่องขุดในโตไอ้นี่ไอ้ไอ้บิตคอยเออมันคือเครื่องขุดบิตคอยอ่ะ
<laughs> คือคุณบีคอย <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่ลงไปลงไปรักอะไรอะเขาลงที่คุณบิตคอยกัน
เออเขาที่ขุดบิตคอยเปิดคอมมาเจอหนึ่งเหรียญเนี่ย
จริง <laughs> หนึ่งเหรียญหลุดออกมา
หนึ่งเหรียญหลุดออกมา
เออ มามามา
เหี้ย
รอนะครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมดูกันมัน ยังอัดคลิปอยู่หรือเปล่า
โอ้โอ้
สามนาทีแล้วอ่ะผ่านไปสามนาทีละ ปาปา ปาปาเก เร็วๆอุ้ย โอ้เฮียช่องอื่นเขาสอนอย่างดีอ่ะดูกูดิ
เปิด
อะไรอ่ะเปิดอะไร อย่าเพิ่งเล่นพีบีได้ปะขอร้อง
ปิดกูจะปิดเฉย
อ๋อ เอาเอาเอา กูมาสอนกราฟในตัวฟรีสามเดือนกูเห็นเพื่อนกูเล่นพีบี พีบีเถื่อนด้วยนะเหี้ยประเด็น โอเคโอเคพอ
มันแจกแค่เจดีคอม
<laughs> กูไม่ต้องเติม
กูไม่ต้องเจอ
นี่นะครับเราเปิดเอ้าทำไมมึงเปิดอย่างเงี้ย
กูจะไปรู้ไหม
ปัง ไม่ของมึงเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนไม่ไม่ต้องไม่ต้องลบไม่ต้องลบไม่ต้องลบเป็นอย่างนี้แหละครับ รอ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 แป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันจะขึ้นแรงหนาวะอ๋อโอเค แบบแบบถ้าถ้าตอนหน้าหน้าเว็บนะครับถ้ายังไม่ได้สมัครบัญชีนะครับก็ให้กด I don't have อ่าเอ่อ SteelSeries นะครับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอซีรีส์แอคเคา
ใช่ครับแต่แต่ถ้าเรามีแล้วเราก็กด I have แล้วนะครับไป
ไอแฮป
แล้วเราก็ใส่นะครับที่เรากรอกที่ที่ปังสมัครเมื่อกี้นี้นะครับ ใช่ใช่ ใส่ไปใส่ไป ล็อกอิน โอเคเรียบร้อยนะครับพอเราเข้าหน้านี้ได้นะครับไปตรงไอ้นั่นอะฟัง ไอ้มัมมาปังมัม
ตามแม่มึงอ่ะไหนดูดิอ๋อโมเมนต์
<laughs> ไปตรงมัม กด กด start now โอเคครับแล้วก็กด next นะครับ อ่ากดกากบาทไป กดกด skip skip เออ แล้วก็มันจะเห็นด้านบนนะครับเขียนว่า Discord Nitro นะครับมึงกดอันนั้นอ่ะมึงกดมึงกดเออนั่นแหละเออกดไป แล้วกดนะครับ get จ่ายอะไรสามเดือนในตัวฟรีสามเดือนนะครับใช่ครับอ่านไม่ออกครับแปลออกอย่างเดียวโอเค แล้วก็ใส่ รหัสเออรหัสอีเมลของเรานะครับของ Dis ไอ รหัส Discord ที่เราต้องการรับในโตนะครับไม่งั้นเราก็ถ้าแบบมี มีละเออมีอะไรวะ มีดิสมีรหัส Discord ในมือถือก็มาสแกนก็ได้นะครับ เข้าสู่ระบบ โอเค ระหว่างที่ผมพูดแม่งก็กดไปแล้วอ่ะ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เลือกประเภท เป็นวิธีการชำระเงินอ่ะ ใหม่อ่ะ แล้วก็ใส่บัตรนะครับ เป็นบัตร อันนี้บัตรนี้ใส่เป็นบัตร True Wallet ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นบัตรอื่นๆก็ได้ครับผม ใส่ไป เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เซ็นเซอร์ให้ ไม่ต้องห่วง ใส่เลย ใส่ไป กูไม่ดูก็ได้วะ นี่นะครับ มันมันก็ต้องต้องใส่บัตรนะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ใส่ไปนะครับ ในบัตร True Wallet ของเรา
ไม่สามารถทำรายการได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ต้องทำรายการมันแค่กดเข้าไปดูอ่ะ โอเค ระหว่างที่เพื่อนผมกรอกนะครับ
อยู่บนนี้
ผมก็จะไม่ดูนะครับ เพราะว่าผม คือแบบที่จริงมันก็ตัดต่อใส่เป็นกรอบไว้ก็ได้นะ แต่ผมขี้เกียจตัดอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมกดออกแล้วกัน
มึงก็ไปเอาหน้าอื่นก็ได้หน้าหน้าตอนนี้กูคุยกับมึงตอนนี้ก็ได้
อ่า โอเค โอเค ไม่ไม่กูจะเปิดหน้า YouTube แล้วก็เข้าไปที่ช่อง How ช่องเนี้ยเขาคุณภาพ จะสี่ร้อย sub ละ สู้ๆนะครับ ผมแบบอยากให้ทุกคนมากดติดตามนะครับ ช่องดีมีคุณภาพแบบเนี้ย เอาจริง จริงป่ะปังจริงป่ะ
จริง
จริงจริงจริง
ขี้เกียจ
จริงจริงเจ้าของก็หล่อฮะ อะไรนะ
เจ้าของเจ้าของขี้ขี้ข้านเกิน
อุ้ย เกินไปหรือเปล่า
ชื่อที่ปรากฏบนบัตรอ๋อ
เสร็จยังเสร็จยังเร็วใส่ใส่ชื่ออะไรก็ได้เร็ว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 โหแบบ
เจนดีโห
คลิปเขาสอนดีนะครับ ถ้าแบบถ้าแบบยังไงอะถ้าถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ แบบคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมตอบ ตอนนี้ผมว่างมาก แต่ผมไม่รู้ผมจะทำคลิปอะไรดีอะแบบแต่ก่อนผมไม่ว่างใช่ป่ะเดี๋ยวนี้ผมว่างแล้วเว้ย ใช่ใช่เอ้ยถ้าถ้าแบบถ้าถ้าอยากเห็นผมเล่น
กูใส่ชื่อบัตร
พี บี เถื่อนก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบบ <laughs> ทำคลิป พี บี เถื่อนลง
เฮียอะไรดิกูต้องกูต้องกรอกกูต้องกรอก
<laughs> เออก็กรอกเถอะเร็ว
กรอกที่ต้องกรอกที่อยู่ด้วยเหรอ
เออก็กรอกมั่วไปเถอะ
เออเออที่อยู่อ่ะเออ
ไหนวะดิ
อืมก็จะมาบ้านกูอ่ะ
เออเข้ามาบ้านมึงแน่นอน
โอเค
<laughs> อ้าวคือคือเมื่อกี้นี้มึงใส่เสร็จแล้วมึงก็กด next มึงกดถัดไปเลยใช่ป่ะ
ได้ก็ทำไปก็มานั่นอีก
อ๋อโอเคโอเคใส่ไปใส่ไปใส่ไปไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราให้ดูไม่ได้
อันนี้เมื่อเขียนของตามความเป็นจริงใช่ไหม
เออไม่ของกูเคยเขียนมาอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ต้องอันนี้
โอเค สวัสดีครับวัน
เออ
เนี่ยโอเคเคขอบคุณมากครับ ใช้ดีจริงโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดกดกดใจครับกดใจ ไปไป คือแบบระหว่างนี้ผมก็รอรอนะครับ รอเพื่อน รอเพื่อนเอ่อ ใส่ให้เสร็จ แบบคลิกสองครั้งสองครั้งสองวิปล่อย ตอบไงดีวะ
อะไรคือเมืองหมู่บ้านสุดจ้าบะ
เออตอบไปเถอะเร็ว
<laughs> อะไรอะไรอะไรคือรัฐจังหวัดอ๋อจังหวัดจังหวัดอ๋อ
มันเป็นอะไรไม่รู้ พับจอไปทำอย่างอื่นได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ อ๋อ นี่ตอบ
เนี่ยมันไม่ค่อยตอบแทนคนอื่นชอบดอง
ไม่ไม่ได้ตอบ
กูกูถัดไปละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเพิ่งมาดูนะเดี๋ยวเพิ่งมาดู เคเคมาแล้วมาแล้ว
โอเคไหน นี่นะครับพอเพื่อนเราทำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับพอเรากรอกแบบพวกแบบที่อยู่หรืออะไรอ่ะ มันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะเราก็กดเอ่ออะไรวะ กดไอ้น่ะเลื่อนลงด้านล่างนะครับเฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะมันไม่เห็นอ่ะเดี๋ยว เออเออเนี่ยเราเอาเอา Nitro รายเดือนนะครับกดไป
มันจะแง่แง่อีกไหมวะ
<laughs> ไม่แง้นชัวร์เอ้าเฮ้ยไม่ไม่แง้นอ่ะ
<laughs> โอ้ยไม่ไม่แง้นว่ะ
โอ้ของกูแง้นไง โอเคนะครับ
จะบอกนะว่า
อะไร
wallet กูโดนในห่างตัง
ไม่โดนมึงมีเงินใน wallet แค่สี่สิบบาทโดนหักตังค์อย่าแบบเวอร์ กดไปกดไปที่ Discord
เหลือเจ็ดบาท
ฮะ
เหลือเจ็ดบาท
<laughs>
wallet กูเหลือเจ็ดบาท
เออเร็วกดไปที่ไอ้ Discord
ไอ้ยิง <laughs> ไม่โดนแม่ง กูเสิร์ฟไอ้เหี้ย
กดไปที่ Discord กดไปที่การตั้งค่า เย้ได้แล้วเหรอ ดีนะครับเราเราเรากดไปที่การการชำระเงินนะครับ
กูเสิร์ฟไอ้เย้ย
อย่าไปใส่ใจอย่าไปใส่ใจคำที่เพื่อนผมพูดกดไปที่การชำระเงิน
ไม่นะเงินกู อะ
หายสี่สิบบาท เอาเร็วๆเขาจะได้รีบดูรีบจบการชำระเงิน
กูที่ไหน เป็นการจะเล่ากันอยู่เหรอ
เฮ้ยมึงเห็นนะข้าวไอ้เหี้ยตาไม่จะบอด
อ๋อ
เออนั่นน่ะลบเหลวแล้วนะมันไม่มีการหักตังค์แล้ว โอเคนะครับก็
ไอ้เหี้ยกิงไอ้เหี้ย
มันก็ มันก็น่าจะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ของเพื่อนผมก็จะหมดอายุตอนเดือนมีนานะครับเอ้าทำไมเดือนเดือนมีนา เออช่างแม่ง
อ่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายผมไปแล้วขอบใจมากครับที่ดูคลิป เป็นไงบ้างปังเงินมึง
เงินกูกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปกลับมาเลย
มันบอกว่ามันบอกว่าตอนแรกมันเขียนว่า Discord เอ่อ เทมอะไรสักอย่างเนี่ย มันหักไปสามสามบาทเว้ยแล้วก็มันบอกว่ายกเลิก
อ๋อ
Discord มันก็บวกเงินให้กูอีกสามสามบาท
เออสรุปสรุปนะครับเราก็ไม่เสียเงินนะครับเราก็ได้ฟรีนะครับในตัวฟรีสามเดือนครับเยี่ยเป็นโคตรเจ๋งนะครับผมไปแล้วบายลานะจุ๊บจุ๊บ
กูได้เงินคืนแหละ <laughs>